อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้สัมภาษณ์กันสัมภาษณ์ที่ไหน
ค่ะ
สัมภาษณ์ในงาน Bangkok Pride ก็คือ
อืม ค่ะ
งาน Bangkok Pride Parade สองพันยี่สิบสาม อย่างที่บอกอูปิดถนนเลยนะเส้นพระรามหนึ่งตรงแยกตรงนั้นแล้วก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์คนเยอะเนี่ยมากมายทีเดียวเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ นี่บรรยากาศเห็นไหมคะ ธงสีรุ้งผืนใหญ่กางเต็มถนนเลยค่ะ
ครับ ฮะงานนี้ก็มีพรรคการเมืองตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆ
นะคะ
ไปร่วมงานอย่างคับคั่งก้าวไกลเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับมีการพูดคุยมีการปราศัยด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
จากคุณพิธาถึงเรื่องของการสมรสเท่าเทียม ยืนยันนะครับพร้อมสนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองขณะที่ผู้ว่ากทมก็ไปร่วมงานนี้เช่นกันคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็เชื่อว่า
ใช่ค่ะ
World Pride สองพันยี่สิบแปด เนี่ยนะครับที่จะมีการจัดขึ้นเนี่ยนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพครับ ซึ่งนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากก้าวไกล แล้วก็ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับแคนดิเดตจากเพื่อไทยเนี่ยนะครับขึ้นเวทีที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับในงาน Bangkok Pride Parade สองพันยี่สิบสาม สื่อสารแนวนโยบายและแผนการทำงานประเด็นเกี่ยวกับการสร้างความเสมอภาคทางเพศในประเทศไทยครับโดยท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะครับก็เชื่อว่า World Pride สองพันยี่สิบแปด เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแม้การแก้กฎหมายจะเป็นเรื่องใหญ่แต่เชื่อว่าทุกคนจะโอบกอดกันไว้อย่างเท่าเทียมกันขณะเดียวกันครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกแบบนี้ครับว่าความหลากหลายทางเพศคือจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อนและเมื่อรัฐบาลจัดตั้งได้เมื่อไหร่ก็จะสนับสนุนสมรสเท่าเทียม
สัญญาณไปถึงโลกว่า
และอัตลักษณ์ทางเพศ
ความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะ
รวมไปถึงสวัสดิการ
ชนะในหลาย
หากทำได้ครับก็จะเป็นการสนับสนุน Pride Month
ๆเรื่องในสิ่งที่ โลกอาจจะคาดคิดไม่ถึงมาก่อน
ให้เป็น Pride Always จริงๆนะครับและเมื่อถึงตอนนั้นคนก็จะมองว่าประเทศไทยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาฉลองกันวันนี้ก็คง ไม่ใช่แค่เป็น พาเหรดหรือว่าเป็นสัญลักษณ์แค่นั้น
เป็นประเทศที่เป็นพื้นที่เปิดเผยได้ปลอดภัยและอิสระ
แต่ว่าเมื่อ รัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่
ที่จะให้คนนั้นเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
ตั้งใจที่จะสนับสนุน เรื่องของสมรสเท่าเทียม
ลบคำครหาบางอย่างที่กำหนดสังคมจากเพศสภาพ
แล้วก็เรื่องความรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับสามอันนี้ก็คง
บางคนอยากเป็นครูก็เป็นไม่ได้บางคนอยากวางแผนครอบครัวก็ทำไม่ได้เพราะเพศสภาพ
สวัสดิการอีกอันหนึ่งนะครับก็คงจะเป็น สองสามเรื่องนี้ที่ทำให้ การเฉลิมฉลอง
บางคนเนี่ยอยากวางแผนภาษีซื้อ
ความหลากหลาย
ประกันให้กับคนที่รักก็ทำไม่ได้
Pride Month เนี่ยให้มันเป็น Pride Always จริงๆแล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ย
และหวังว่าปี สองพันยี่สิบแปด
คนเขาก็จะมองประเทศไทยเข้ามาว่าเป็นพื้นที่ที่
กรุงเทพครับจะได้เป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride
เปิดเผยได้ เป็นพื้นที่ที่
ซึ่งก็จะมีผลพวงที่ดีตามมาคือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองครับ
ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อิสระที่จะให้คน ความรักทุกรูปแบบของของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึงโลกว่าความรักเนี่ยมมีโอกาสที่จะชนะในหลาย ๆ เรื่องในสิ่งที่ โลกอาจจะคาดคิดไม่ถึงมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาฉลองกันวันนี้ก็คงไม่ใช่แค่เป็น พาเหรดหรือว่าเป็นสัญลักษณ์แค่นั้น แต่ว่าเมื่อรัฐบาลตั้งได้เมื่อไหร่ ก็ตั้งใจที่จะสนับสนุนเรื่องของสมรสเท่าเทียม แล้วก็เรื่องคำรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับสองสามอันนี้ก็คงสวัสดิการอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นสองสามเรื่องเนี่ยที่ทำให้การเฉลิมฉลอง ความหลากหลาย Pride ให้มันเป็น Pride always จริงๆ แล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็จะมองประเทศไทยเข้า มาเป็นพื้นที่ที่ เปิดเป็นพื้นที่ที่ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อิสระ
ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะคะวันนี้ตนก็มากับพร้อมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ผลักดันได้ในเรื่องไม่ว่า สนับสนุนเต็ม
นายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยแต่ว่า
แน่นอนว่าตอนนี้
ที่มาในวันนี้เนี่ยตนไม่ได้มาพูดเพื่อพรรคแต่ว่ามาพูดถึงอุดมการณ์
ที่เกี่ยวกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมหรือความหลากหลายทางเพศ
ที่จะมีการสนับสนุนไพรมันให้ดังไปทั่วโลกและจะต้องมีการจัดกิจกรรมทุกปีร่วมสนับสนุนเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่จะทำให้ทุกคนในประเทศทุกเพศทุกวัยมีอิสระ
เราก็จะ ให้เกิดขึ้นให้ได้แน่นอนค่ะ อิงเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะที่รัฐบาลชุดต่อไปเนี่ย
เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ
แสดงจุดยืนเรื่องนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายเองที่เราจะสามารถผลักดันได้ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมหรือการให้สิทธิ ของแต่ละเพศนะคะอันนี้เราสนับสนุนเต็มที่แน่นอนค่ะแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้เราก็จะผลักดันนโยบายต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมหรือความหลากหลายทางเพศเนี่ยเราก็จะผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้แน่นอนค่ะ โทษทีค่ะ
เอ่อเราเป็นเป็นกฎหมายหลักๆเลยไหมคะที่เมื่อเปิดสภาแล้วเราจะผลักดันในเรื่องนี้
อิงเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะที่รัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยจะต้องผลักดันเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆเลยแน่นอนเพราะว่าความเท่าเทียมหรือว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็ไม่ควรจะมีเรื่องเพศเป็นตัวกำหนดในการเป็นตัวลิมิตอะให้ชีวิตของเราดำเนินได้ได้ได้ไม่เต็มที่ได้ไม่เต็มศักยภาพนะคะอันนี้เห็นด้วยมากๆค่ะ
จะผลักดันเป็นกฎหมายในส่วนของเพื่อไทยหรือว่าเป็นกฎหมายของพรรคร่วม รัฐบาล
ต้องเราต้องร่วมกันเราต้องร่วมกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็เอ่อได้ได้ตกลงเจรจาอะไรกันหลายอย่างแล้วเพราะฉะนั้นต้องทำร่วมกันค่ะแล้วก็ในส่วนตัวของพรรคเองก็ต้องผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ด้วย
อ่ะในเมื่อพูดถึงเรื่องของพรบการผลักดันเนี่ยมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับถึงกฎหมายการสมรสสมรสเท่าเทียมและพรบคู่ชีวิตที่ตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งแล้วเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ครับคณะรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งต้องให้ครม.นำกลับมาพิจารณาภายใน
ค่ะ
หกสิบ วันนับจากวันเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกนะครับตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สามารถพิจารณาในวาระสองต่อได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้อบังคับดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงในสภาชุดใหม่ก็ได้อันนี้ต้องรอดู การจัดตั้งรัฐบาล